มานะครับกับ update ใหม่ครับผม ไป let's go แล้วอ้าว ค้างแล้วเรียบร้อย มาแล้วครับตัวละครคุกกี้ใหม่ครับผม โอ้ยนานแล้วไง หายอ่ะ กับคุกกี้รส Shining Berry ครับผม Let's go ฟังก์ชันใหม่ Abyss ครับผม นี่มีอะไรครับโหมดใหม่กระบวนการวัคซีนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คุกกี้ใหม่ครับ คุกกี้รส Shining Berry แล้วก็ ระบบเลเวลหอคอยได้เปิดขึ้นแล้วนะครับเหมือนกับเกมอื่นแล้วก็ skin 2 skin ใหม่ครับผม แล้วก็การกลับมาของ skin ตรุษจีน มันตรุษจีนยังไงไม่รู้ <laughs> สีเขียวมาเลยไอ้สีฟ้ามาเลย แล้วก็อะไรครับเลือกสุ่มในตำนานได้ครับผมแต่ว่าการได้มานั้นยังไงก็ไม่รู้โอเคหมดแล้วครับแล้วก็มีลูกเต๋าแล้วก็มี point พรหยดคุกกี้คูณ2ครับแล้วก็กิจกรรมฝึกแล้วก็ลูกโอ๊กฮะวันนี้ก็ update ถือว่าเยอะเหมือนกันนะน่าจะเท่ากันครับน่าจะเท่ากันกับ ธรรมดานะ แล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เลเวลใหม่นู่นนี่นั่นโหมดใหม่นะครับนี่มีรูปหอคอยเพิ่มขึ้นมาแล้วครับหอคอยที่กำลังเล่น35เลยเหรอ เดี๋ยว ไป <coughs> เล่นกันตอนไหน ไปเล่นตอนไหนเนี่ยฮัลโหล เอ้า ไปเล่นตอนไหน แล้ว complete หมดแล้วฮะ งงฮะงง ไม่ต้องห่วงฮะคุณงงผมก็งงเหมือนกัน แล้วก็มีโหมด เป็น อัปเกรดอ่ะ ก็เหมือนเดิมป่ะ งงว่ะเอาเปิดหีบกันหน่อย แต่มันก็ไม่ค่อยมีได้อะไรนะเดี๋ยวผมไปเปิด นอกอันนั้นก็แล้วกันนะฮะ โหมด challenge โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าปุ่มมันหายปุ่มเพย์ก็อยู่นี่ ไหนพอเขามันก็เหมือนเดิมแล้วมีไปเพื่ออะไรอ่ะอ้าวได้ตังค์10 บาท ทุกคน เราไปสุ่มกันก่อนเลยดีกว่านะ ไม่เป็นการเสียเวลานะมา โห เลือกได้นะครับว่าจะเลือกตัวอะไรผมแน่นอนครับผมไม่เอาพารากัสอยู่แล้ว เราเป็น นี่หมดเลยแล้วจะได้มาจากอะไรกันนะ ก็คงเหมือนเดิมฮะ อ้าวเฮ้ยไม่มีซื้อคน แย่แล้ววะ ตรุษจีนไม่มีอะไรสินค้าราคาพิเศษ ไม่มีสุ่มฟรี20ลง20รอบอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ไม่มีเลย โอ้ย จบแล้วพี่ โอ้โห จบละ แล้วจะได้มาได้ยังไงวะ โอเค สุ่มกันเลยดีกว่าฮะ โอ้ปุ๊บ โอ้โหมาให้อันนั้นแหละ โอ้ มาแล้วครับชิ้นส่วน แต่ตัวละครยังไม่มานะฮะ โอ้ย90,000จะพอไหมเนี่ยฮะ 90,000จะพอไหมทุกคน ยังไม่ออกมา โอ้โห การันตีดูทรงอุ้ยแต่ได้ไอ้นั่นเยอะมาก ได้เศษชิ้นส่วนเยอะมากแล้วมาฮะเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารไม่ใช่ อุ้ย แล้วมาแล้วฮะตัวแรก แล้วบอกว่ามา2ตัวแต่ว่ามาตัวเดียวขอบคุณเด้อ Let's go ดีจริงๆครับผม ชอบที่เขาบอกว่ามาพร้อมกันมากเลยนะฮะ โดนหลอกนะครับ นี่ อยู่ๆก็มาสุ่มครับ อ้าว แล้วได้เป็น ของนักมวยมาแล้วครับพี่ป่น ขอบคุณมาก ติดตั้งไปเลยแล้วกันพอดีไม่มีสกินเฮ้ย มาสุ่มโอ้ยแล้ว ไม่ได้ต้องการ เฮ้ยอยู่ก็หลุดเลทเยอะไปนี่เนี่ยหมดแล้วอะดิขาดลูกบาท หมดแล้วซื้อไม่ได้ แล้วยังไงฮะเรามี242อันเพราะงั้นเราซื้อไปเลยครับนี่ซื้อไปเลยได้มาแล้วครับผม ลูกพีชของเรานะครับจุดกับชุดฮังบุของเขา แล้ว มาเลยฮะ ดูซิว่าจะออกเร็วเหมือน เอ้ยจะออกเร็วเหมือนอะไรอ่ะเอาเฮ้ยแล้วเป็นตัวใหม่ครับผมโอ้มีนิวคืออย่างนี้แหละ แล้วก็ได้แล้วครับเป็นทำลายสถิติใหม่ครับผม ได้แล้วฮะ ส่วนพวกนี้เราก็ อันนั้นไป ทีนี้พอเรามีเยอะเนี่ยเราพอสมควรเราสามารถเอามาแลกนี้ไปก่อน โอ้ยได้2ตัวครับต้องการ3ตัวนะ2หรือ2ตัวมันจะพอวะ เพราะว่าเราได้ เศษชิ้นส่วนมาเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะ ไม่ใช่อันนี้ quest เสร็จเพราะว่าสุ่มเยอะ ได้เป็นเดี๋ยว ไปเยียนตัวตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวตัวใหม่เข้ามาแล้วไหนดาบ โอเคเจอแล้วครับ Shining Berry เป็นตัวผู้หญิงเนี่ย ไม่ใช่ตัวผู้ชายนะคน ไม่เปลี่ยนไว้ก่อนเลย ของใหม่ต้องมาก่อน นะส่วนตัวเก่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มา คุกกี้ใหม่ โอเคครับโอ้โห ดู status อะไรอย่างหลายอย่างโอ้โหดูดิพระเจ้าช่วยทุกคนมันเปลี่ยนใหม่หมดจนแบบ โอ้โหดูยากเลยแต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับผมโอเคเรามาดู skill passive ของตัวละคร Shining Berry กันเลยดีกว่าครับผมShining Berry นะครับปริมาณฟื้นฟูการโจมตีพื้นฐาน 1% แข็งแกร่งด้วยการโจมตีพื้นฐาน 2% ปริมาณฟื้นฟู ยังไงนะ ไม่มีกดดูรายละเอียดเหมือนเดิมด้วยโอ้ my god ตีได้4ทีครับ skill พิเศษก็น่าละ ก็ฟันว่าใช้ทรัพยากร 20% อ๋อตอนทิมจะใช้ 20 แล้วก็ 8 8 8 8 แล้วก็ 10% นะครับโอ้โหถือว่าใช้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็โจมตีด้วยการแทงครับผม3 damage 350 แล้วก็ด้วยการฟัน 500 นะครับไม่มีฟันด้วยเหรอ แทงต่อเนื่อง 300อุ้ย skill อ่านยากเหี้ย ไม่ชอบเลยว่ะ dash ครับ จะกางโล่แล้วก็พุ่งมันจะแบบว่าวิ่งเร็วแล้วก็โยนโล่เข้าไปใส่ศัตรูแล้วก็ได้ เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับ เบอร์ นี่เหรอ 40% ต่อการโจมตี ก็คือ dash แล้วก็ตีได้ 40% เหรอครับนี่มันเยอะจังเลยอ่ะแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นที่ 50% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 40% ด้วยเหรอโหโหดจัด โอเคแล้วก็เป็น ultimate ครับผม ultimate มีแบบ กระโดดฟาดลงมานะครับใช้หลอด 70% นะครับแล้วก็ skill ความเสียหาย โคตรแรงครับ 3,500 ถึงไม่ใช่น้อยๆมีความเสียหายระเบิดเพิ่มด้วยเหรอจากไหนอะ เมื่อโจมตีศัตรูที่มี Shining Dot อ๋อเดี๋ยวนะ Shining Dot ก็คือต้อง Dot นี้เลยอันนี้ Shining Dash Shining Dot มาจากไหนอะ ไอ้ Shining Dot นี่ไง skill วิเศษนะครับถ้าเกิด พุ่งไปข้างหน้าพร้อมแทงศัตรูแล้วก็จะเกิด counter hit การใช้โจมตีเพิ่มเติมด้วย Shining Spear สามารถสร้าง Shining Spear ได้สุดๆ1อัน และเมื่อใช้อีกครั้งจะแทงอาวุธไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง เมื่อโจมตีตรงศัตรูด้วย Shining Spear แล้วเนี่ยการทิ่มแล้วเนี่ยจะมอบ Shining Dot มานะครับ ถ้า Shining Dot แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยกดใช้ท่าไม้ตายครับ จะมีการระเบิด Shining Dot เพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับ 1,200 ถือว่าเยอะโคตรๆนะครับ และในขณะนี้ครับกดธรรมดา อันนี้แตะค้างครับเพื่อเพิ่มความเร็วดาบฟันนะครับ ฟันต่ำสุดใช้ 15% แล้วก็ บันเรื่อยๆความเสียหาย 450 ต่อการโจมตีถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ผมลืมว่ะ อาเชี่ยชิป ว่ะลืมไปเลยอ่ะลืมทำไว้เลยอ่ะ ค่าความเสียหาย โอเคครับ Artifact นะครับเพิ่มความเสียหาย ครินะครับ 40% แล้วเมื่อโจมตี จะได้รับ MP ของคุกกี้ Shining Berry 100% ว้าวก็คือ เมื่อมาปุ๊บก็ได้ 100% ตรงเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีจะได้รับคะแนนโบนัสเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วย Shining Spear คือการทิ่มจะได้รับสถิติใหม่สถิติใหม่คือเพิ่มความเสียหายธาตุโอ้โหและถ้าโจมตีตรงเป้าหมายด้วย skill พิเศษเนี่ยก็ได้รับโบนัสก็คือความเสียหายคิ โอ้ ค่าความเสียหายคิบวก 40% และใช้ spear ครับเพิ่มเป็น 100% และเมื่อมีสถิติใหม่ก็เพิ่ม damage ของธาตุอีก 40% โอ้ชีตตัวนี้ต้องอัพเป็นคริอย่างแน่นอนละดูทรงแล้วเรามาดูกันครับว่าตัวนี้ จะอัพมาเป็นอะไร Max บัฟ เป็นพลังโจมตีโอ้ยยังว่าจะ damage ที่อีกโอ้ แย่จริงๆโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปอัพตัวละครให้มันเต็มกันก่อนแล้วก็ไป จัด เซตชุดเซตอะไรด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไป ลืม ดาวไปเลยทุกคน มาเราไปดูดาวกันก่อนนะครับเพิ่มความเสียหาย Shining Spear 100% โหดนะต้องได้เพราะมัน ตัว buff ตัวตีเลยนะ skill เนี้ย ของยิง แล้วก็ ดาว3ครับเพิ่มความเสียหาย skill พิเศษแล้วก็ skill ท่าไม้ตาย 20% แล้วก็เพิ่มอัตรา cri 10% อันนี้ก็ต้องได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เมื่อมี Berry Shine Extend นะครับ3วิ จะเพิ่มความเสียหาย 50% แล้วก็เพิ่มความเสียหายระเบิด 30% นับ ความเสียหายการโจมตีพื้นฐานเป็น ความเสียหายถ้าไม่ตายหลังจากนั้นจะระเบิดเป็น8วิโอ้โหใหม่ก็เพิ่ม damage เข้าไปอีกต้อง เอาครับทุกคนแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเพชรเราเหลือหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวขอไปรับของก่อน <laughs> เฮ้ยไปรับของแล้วก็ไปดูกิจกรรมด้วยนะทุกคน ดูมือเลยลืมไปเลยนี่มีการเช็คชื่อครับผม แล้วก็ Shining Shining มาแล้วครับผม โอเคน้องนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ลูกเต๋าไอ้น้อง โอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปใช้บัตรเพื่อเพิ่มอันนี้อีกแล้วนะ ไป ปั๊บ6แล้วได้เป็นเมื่อตกใจเป็น-2เดินกลับไปหลัง2โอเค แค่นั้นแหละ ลูกโอเคไม่มีอะไรนะครับผู้ชมโอเคเดี๋ยวรอผมไปอัพตัวละครแล้วก็สุ่มตัวละครให้มันได้อีกสักดาวก่อนนะครับผมไว้เพราะว่า ปกติมันต้องขนาดนั้นเพราะว่ามันจะมี quest ของตัวละครนะครับอุ้ยผมเหลือแค่1เองทุกคน แล้วผมเหลือแค่1เราสุ่มแค่ครั้งเดียวปะ คิดว่าน่าจะได้นะทุกคน ไป ที่เหลือก็จะเอาไว้ตัวใหม่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวเจอรถเพชรเสียบเนี่ย มาทำไมล่ะพี่น้องแล้วได้มาแล้วครับ โอเคพอเรา3ดาวเนี่ยเราก็จะได้ เศษชิ้นส่วนมาอีกนะครับ ซึ่ง มันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ ต้องได้สักประมาณ2ตัว3ตัวแต่อันนี้ผมโชคดีครับ ได้มาเร็วมาก ได้เศษชิ้นส่วนมาเยอะทุกคน โอเคโอ้โหเพิ่มใส่ skill พิเศษก็ไอ spear ว่าเพิ่ม damage spear อีกอ่ะโอ้โหเกินโดนเกินไปแล้ว โอเคเราก็จะได้มาเก็บ นี่โอเค ไว้ดาวหน้าก็จะได้แบบสุ่มได้แบบ เร็วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปจัดการตัวละครกันก่อนนะครับโอเคทุกคน ดูฮะ เป็นการอัพที่เร็วมากครับปกติยาวมากโอ้โหเร็วเร็วมากนี่แหละสิ่งที่เราต้องการมานาน ปั๊บ แล้วจนกดเผลอกดผิดแน่อย่างเดี๋ยวดูก่อนครับว่าโหดหรือเปล่าแล้วโหดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ เรา ได้มาพอสมควรแล้วฮะชุดทุกอย่างก็มาแล้วครับ preset โอ้ยังไม่ได้ preset นะครับแต่ว่า นี่ครับ เป็นดาบก็เป็นพลังแสง2อันนะแต่ว่านี้ผมรีบไปหน่อยครับต้องเดี๋ยว จะไปฟาร์มทีหลังนะครับแล้วก็อัตราคีผมได้มา2อันเป็น 15% ทั้ง2อันเลยโชคดีมากๆครับแล้วก็เป็น อัตราคริอีก1นะครับอัตราคริ3 damage 1แล้วก็อีกดาบ พลังโจมตีอีก2นะครับอันนี้ก็ยังไม่ตันนะยังไม่ตันโอเคเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะโหดปานใดนะ ได้78ครับได้78เพิ่มมานิดนึงนะครับ โอเค มาลองดูกันกับอะไรเดีย หอคอยเลยปะจะได้แบบ จ้วๆจะเสร็จไปเลยนี่ โอ้ค้างครับผู้ชมอ๋อเป็นอันนี้นะฮะเป็น ต้องเล่นในนี้เหรอไม่มันยาวเกินไปครับท่านผู้ชม โอเค เราไปลอง การโจมตีธรรมดากันก่อนดีกว่านะครับนี่ เปิดโอ้กิวผมทำไมเป็นเงี้ย เริ่มซีซั่นใหม่ เอาอะไรที่มันเห็นชัดดีทุกคน ภาพลวงตาใช่ทุกคน แล้วก็ที่เป็นธาตุแสงเนี่ยที่ผมค้างไว้ เป็น ตัวใหม่ครับผม แล้วก็ตัวแปะธาตุแล้วก็ตัวบัฟ <laughs> ทุเรศมากเลย ไปกู อย่าลืมฮะเราต้องตีก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นหลอดมันมีเพราะว่าเรามี artifact ครับผมเพราะฉะนั้นเรามาปุ๊บเราลองใช้ skill ultimate เดี๋ยวผมลองใหม่อีกทีหนึ่ง เราลองใช้ damage ธรรมดาเท่ๆให้ดูครับนี่ตีครับทุกคนนี่สี่รอบแล้วก็ dash ครับผมมีเป็นเหมือนแล้วก็โยนไปชึบเนี่ยครับแล้วก็โยนไป โอเค ส่วนอ๋อต้องกด space bar อีกรอบนึงนะครับผม นี่ต้องกด space bar อีกรอบนึงถ้ากด space bar แล้วก็กดตีครับมันจะเป็นตีธรรมดานะทุกคน เราต้องกด space bar ไปแล้วโอ้โหไกลเหมือนกันนะครับผมโอเคนี้เรากด skill โอ้ยทิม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 ครับทิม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  แล้วทีนี้เรากดแบบทิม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 โอ้ยอย่างนี้เองครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคทีนี้เราปุ๊บ อ้าวไม่โดนเหรอ โอเค อุ้ยปุ๊บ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  โอเค เราประมาทกันเกินไป ปึ๊บ เย้ยนี่เราวิ่งเร็วครับโอ้ยสุดยอด แล้วหมดแล้ว ปั๊บ โอเคทีนี้เรามีหลอดใช้ ultimate แล้วครับ ultimate ที่1กระทืบโอ้ย 60,000 ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ โอเคปั๊บ เฮ้ย โอเคปั๊บมาครับ skill ultimate แต่ว่าเดี๋ยว เราเก็บให้มันครบดีกว่าโอเค skill ultimate ครับผมกดค้าง ฟัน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  ฟัน ว้าวว้าวเรียบร้อยอารมณ์ประมาณนั้นครับผม โอเค ไป คงจัดการไม่ได้ถ้ายังไม่มีแปะนะครับก็ยังไม่มี buff โหดๆ เพราะว่ายังเป็น buff เลมอนอยู่ไม่น่าจะยังไหวนะ damage ยังดูไม่จัดจ้านเท่าไหร่เลยนะเนี่ย แปลกนะ ปกติมัน damage ควรจะแรงกว่านั้นนะ โอเค เราเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ลองดูโอเค 78 78อยู่นี่ damage ไม่จัดจ้านว่ะ รู้สึกแปลกๆนะ เราไปขบวนการวัคซีนดีกว่า นะครับ สมาร์ทดูบอส ลิงแชร์แมนป้องกันก่อน เลือก stage อันแรกไปพลังโจมตีของกี้ใส่ slash เพิ่ม 80% ครับผม มีจุดอ่อนเป็นธาตุแสงโอ้โหใช่เลย สามารถใช้ตาซื้อตามบอสได้ตามนี้โอ้โหตัวธรรมดา reset ล่วงหน้าโอเค โอ้ส่งเราตั้งค่าใหม่ เป็นตัว ธาตุแสงเอาเฮ้ยหาย78 78มันดูไม่ออกเว้ยทุกคนมันไม่ใช่สีเหลืองนะไม่ใช่สีเหลืองอะ โอเค8 preset ชิปละตัวนี้ไม่ได้ทำ preset ไว้ โอ้โห โอเค นี่แหละบันทึกไว้แล้วโอเคเรียบร้อยใช้เลยโอเค เดี๋ยว มันต้องใส่ตัวนี้ด้วยเป็นสีแดง อันนี้แล้วกัน ค่อยว่ากันใหม่ ยังไม่มีอันดีๆ อุ้ยบันทึกก่อนสวย อันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไร preset โอเค มา ใช้ตัวนี้แหละ อึ๊บเสร็จนี้ลุย เกือบแล้วเกือบกดลุยเมื่อกี้ก็น่าจะไปลุยตัวกากา มาดูซิว่ามันจะโหดไหม มันก็จะเป็นลุยบอสธรรมดาทุกคน จิ๊บ โว้ว โว้ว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  อุ้ยเอ้ย 80,000 ก็โหดอยู่นี่หว่า หรือบอสตัวกี้มัน damage ไม่แรงมาเฉยๆ ว้าวปุ๊บ อู้อู้ ต้องกดตีตีตีแดดแดดแดดตีตีตี ปุ๊บทิมทีนึง ปั๊บปุ๊บแล้วก็กด ultimate ฟัน30,000 30,000 30,000เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนพัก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  กระทืบไม่ได้ทุกคน เราใช้ spear ไปก่อน โอเค ยังไม่รู้ combo นะทุกคนว่ามัน ต้องทำยังไง กระทืบครับ 70,000สวย แรงอยู่เว้ย โอเค ทิมก่อน เราต้องทิม spear ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ติด buff เข้าไป จึ๊บจึ๊บ ผมลองดูเฉยๆนะ เห็นตัวมันไม่ได้เก่งมากเราก็แปะแปะเท่าที่มี โหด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 โอ้เมื่อกี้แค่ damage มันด่อยลงไปเพราะอาจจะเป็นบอสตัวใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเลย โอเค ประมาณนี้วัคซีนก็เครียดก็ตีบอสธรรมดาทุกคน หอคอยก็น่าจะเล่นตามไอ้นั่นแต่ว่า ทีนี้ มัน โหมด play หอคอยแอมบีก็เหมือนเดิมนะ โอเค ปึ๊บ season ก็ไม่มีเล่น เนื้อเรื่องนี่นะอ๋อหมดเนื้อเรื่องอยู่นี่ครับทุกคน นี่เลยอ๋ออันเก่าที่ยังมีอยู่เราก็ยังได้อยู่นะครับผม อันเก่าที่เราเคยเล่นกันไปก็ได้เรียบร้อยหมดแล้วโอเค นี้ โหมด hard ยังเตรียมตัวอยู่นะยังไม่มี โอเคทุกคน ใครที่อยากเล่นกับเพื่อนก็มาเล่นกันได้นะครับ มันเอาอันเก่ามาแล้วมันก็ยังเอาข้อมูลเราเก่าเราอยู่โอ้ดีดีดีนึกว่าจะต้องมาเล่นใหม่ โอ้มาเล่นใหม่ไม่เล่นแล้วนะ โอเค ก็น่าจะ มีประมาณนี้แหละเนาะ ทุกคน ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับกับตัวใหม่ถือว่าโหดใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ยังไม่รู้ skill วิธีการเล่นอยู่ดีนะครับเราควรก็ปกติห้องก็ตีตีตีแล้วก็กด spacebar ไปเรื่อยนะครับ เพื่อเก็บ stack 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 มาแล้วก็ทิ่ม spear เข้าไปพอทิ่ม spear เสร็จเราสามารถกด ใช้ skill ultimate ถ้าไม่ตายแล้วก็ระเบิดลงมาก็จะมีระเบิด damage เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะทุกคน ไอ้ฟันฟันฟันเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันจะดีเหลือล้นอะไรหรือเปล่านะครับผม เนี่ยเพราะอันเนี้ยมันมีไอ้ชาร์จดอนไงจากไอ้นี่ไงฮะจาก spear ทิ่มไป เมื่อจะตีเป้าหมายด้วย Shining Spear การใช้โจมตีเพิ่มเติมด้วย ก็แค่ปักแล้วมันก็จะได้รับไอ้เนี่ย skill ชายดอสนะครับแล้วก็ พอกด กระทืบก็จะมีระเบิดใหม่อีก1,000 กว่าประมาณนั้นแหละทุกคน ก็เก็บให้เต็มหลอดจิ้ม spear ไปหนึ่งรอบแล้วก็กด damage กระทืบลงมาปั๊มนะครับถ้าจะแบบ skill เร็วๆโหดๆเลยนะ ส่วนฟันธรรมดานี่ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามัน คือฟันธรรมดาแบบว่ากด ultimate ค้างอ่ะเราจะต้องแบบ เก็บให้เต็มแล้วก็กดค้างไปเลยนะครับไม่ต้องจิ้ม spear อะไรทั้งนั้นนะฮะ เพราะมันไม่มีผลกับ ultimate นะ ในการฟันแบบรัวๆโอเคครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ กับตัวละครใหม่ก็รออีกไม่รู้กี่อาทิตย์นะ อีก2อาทิตย์แหละดูทรงและตัวใหม่ถึงจะมาตัว buff ตัวใหม่แล้วก็จะได้ full combo ทีนะครับโดนหลอกว่ามันมาพร้อมกันวิ่ง